สวัสดีครับผมศรนารายณ์นายกป๊อดกบินทร์บุรีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสิบวันครับซ้อม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อภิชาติเมืองไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
สระแก้วครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีชาติกิติชาติอนันต์แล้วก็ชาติชนินครับ
อ๋อพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบแปดย่างสิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสามครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรเสริงสางเคยเจอกันยัง
เคยประกบกันไว้สามครั้งสี่ครั้ง
แต่ไม่ได้ต่อยสักที
ครับผม
อืมก็เลยไม่ได้เจอกันไฟต์นี้เป็นไฟต์ล่าสุดเลย
ครับผม
แล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เขาเตะขาต่อยหมัดครับมี
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ดูบนเวทีครับ
อืมก็ไปตามสไตล์แล้วดูแก้ไขตรงนั้นเอา
ครับผม ครับผม
อย่างไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตที่นี่เลยใช่ไหมวันนั้นเราเจอกับ
เป็นเพชรปอสมุทรสิงห์ครับ
เป็นไงบ้าง
เออก็ชนะ กรรมการจะบอกยกสี่ครับ
อ๋อจับเราชนะ
ครับ
ใช่ไหมวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับผม ร้อยสามสิบครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อยสามสิบสี่ใหญ่กว่าไหม
สามสี่ ใหญ่ครับใหญ่
อืมคิดว่าถ้าเกิดเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินห้าขีดครับเพราะว่าปล่อยปล่อยมา
เอาเปิดมาแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม ก็ แปดสิบเก้าสิบครับ
อืมเต็มที่เนาะ
ครับผม
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เก้าสิบเก้าสิบร้อยครั้งได้
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากชาวหนองบัวลำพูครับมื้อนี้ที่ทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับจะมาลองชายครับ